เอาละครับผมก็ขอสวัสดีเพื่อนๆใน YouTube ทุกท่านเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในเกม No Man's Sky นะครับ กับ อีเวนต์Expedition 20 นะครับผม โอเค หลังจากที่เรา เล่นนะครับ EP ที่แล้วเนาะ ผมก็ได้ทำการ craft storage container นะครับ เอาไว้เก็บของนะครับ ที่เราไม่ได้ใช้นะ เพราะว่า ช่องมันไม่พอนะครับ ช่องไอ ใน Exosuit ของเราเนี่ยมันไม่พอ เราต้องทำstorage container เนี่ย craft ขึ้นมาเพิ่มนะครับ บนยานของเรานั่นเอง โอเค มา เดี๋ยวเราต่อกันที่ นะครับ เฟสที่ 4 นะฮะ ใกล้จะความจริงครับผมอีก 2 เฟสเท่านั้นนะครับ พอเฟสที่ 4 เดี๋ยวเรา mark ภารกิจเลยนะครับ แล้วก็ใช้ teleport เหรอ โอเค มาถึงแล้ว ดาวดวงนี้ระบบนี้ครับ ที่มีหลุมดำนะ เดี๋ยวเราบิน ไปเลย เฮ้ย ระบบดาวคุ้นๆนะ ไม่คุ้นยังไงเคยมาแล้ว โอเค ใกล้ครับ อันนี้กระพริบไวคือใกล้มาก โอเค คืออะไร อ๋อ เป็นภาษา Viking นะครับ ภาษาเลี่ยนของเผ่า Viking แต่ไม่มีแท่นให้คุยนะครับ อันนี้น่าจะ แค่เข้ามาเฉยๆแหละ อ๋อ นี่ไงโอ้โหซ่อนในตรงนี้นะครับ เดี๋ยว ของมันดิ โอเค ลบทิ้งแล้ว
Extreme temperature detected.
อุณหภูมิค่อนข้างสูงนะ เราได้นานๆมาครับ130เดี๋ยวเราเรียก มาดีกว่า รับของก่อนครับ แล้ว ได้สล็อตมา5ได้เงินอีกล้านนึงครับ เฮ้ ดี ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ มันต้องเป็นอันนี้ครับ อันนี้เลยต้องคราฟเอาอย่างเดียว นะครับ โอเคเรามี ควอนตัมคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็อีกชิ้นก็คือ เรามีของพร้อมอ่ะ แป๊บเดียวเลยครับเสร็จแล้ว แล้วก็กด สแกนหาเลยครับ โอเคเราขึ้นยาน ออกครับ เรียบร้อยนะครับ ก็น่าจะต้องลงไป สำรวจเหมือนเดิมนะครับ ก็ถอย ออกมาทะลุได้ครับ ตกใจ ตรงนี้ใช่ไหมโอเค โอ้ย ไม่ผมจะหันหลังให้ไงไม่ใช่หรอก ประมาณนี้ โอเค อยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม โอเค นี่ครับ ก็ถือโอกาสมาเก็บเศษด้วยนะ เราจะได้เศษยานนะครับ นี่ reactor อะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหมได้ปีก ได้ engine อะไรเงี้ย นะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีอีกชิ้นหนึ่งครับ อันนี้ปะ อันนี้ครับ โอเค อันนี้แหละ เรียบร้อยครับ Recover a rock form ก็คือมาเก็บนะมาเก็บกู้ ไอ้ คือแบบกล่องดำของยานลำนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ไม่อ่านอยู่แล้ว ผมเอาเล่นเพื่อเอาของเดียว <laughs> โอเค ภารกิจนะครับ ภารกิจก็คือต้องเก็บ อ๋อ Shard of the Storm นะครับ บนดาว นั้นน่าจะมีนะแป๊บหนึ่งที่เรามาครับอันนี้ ครับ เดี๋ยวเราเก็บแค่อีก2อันนะครับ มีใกล้ๆตรงนี้ นี่ครับ ร้อยไหนหนึ่งครับ เนี่ยใกล้ๆครับ เดี๋ยวขอเอาของก่อน เล่นไหน เรียบร้อยครับ ไปเก็บเผื่อก็ได้เพราะมันแพงอยู่นะ เก็บเผื่อมาเลยครับ ราคาค่อนข้างดี เอาของ Deep Water นะครับ นี่เป็น quest ต่อไปปะ เป็น quest ต่อไปนะครับ Crystal Sulfide นะครับไม่รู้อ่านถูกเปล่า อยู่ในน้ำเนาะเราต้องอุ้ย What the hell อะไรอ่ะ โอเค โอ้ตาจะบอดครับรีบออกเลยด่วนๆ แล้วผมคาดว่า ดวงจันทร์น่าจะไม่มีน้ำนะครับ ส่วนใหญ่ดวงจันทร์ไม่มีน้ำนะครับ จำครับจำไปที่ระบบที่เป็นน้ำนะครับ โอ้ยนี่ไง โอเคสวยครับสวยงามเลย ดาวนี่แหละมีน้ำครับ นี่มีฟอสฟอรัสนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา อะไรวะ อะไรนะ นี่เราจะเอาคริสตัล ซัลไฟ นะครับไม่รู้คืออะไรไม่รู้มันอ่านว่าอะไรด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเอาคริสตัลในน้ำแล้วกันคริสตัลในน้ำนะครับ น้ำน่าจะไม่ลึกนะดาวดวงนี้มันไม่ใช่ marine นะ marine planet ถ้าเป็น marine planet อะลึกนะครับมืดตื้อๆเลยนะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ โคตรน่ากลัวนะครับใน EP ที่2น่าจะไม่ผิด ที่เราต้องดำน้ำไม่ถึง1,000 ตัวยูอะนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ นี่ครับ นี่ ลึกอยู่นะแต่ก็ไม่ได้ลึกเท่าครับ เอ๊ะ อ๋อนู่น ไปละ นี่ครับ
Extreme heat damage detected.
โอ้ย เป็นวะ หมดแล้วครับ3แล้วเนาะ4 5นะครับ 6 โอ้ย
Extreme heat damage detected.
ใกล้เกินครับ โอเค6แล้วนะ เติมครับเติมก่อน
Technology recharge.
เฮ้ย ตัวอะไร เฮ้ย เห็นไหมคือมันเจนมอนเจนเอเลี่ยนออกมาได้แบบ แปลกๆครับก็คือมันไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยแต่มันก็มีให้เห็นนะครับ <laughs> ไม่แล้วคืออยู่ไหนหมดล่ะ แสบตา เอาจริงมันไม่น่าหายากนะ เอาไปลองดู อันสุดท้ายเนี่ยมันยากเย็นจริงนะ มันจะเสร็จให้ก็ไม่เสร็จอยู่ดิ กลัวผู้เล่นแบบ เสร็จไวไง เนี่ยเหมือนมันอยู่ข้างล่างครับอยู่ใต้ดินอ่ะผมขี้เกียจขุดอ่ะ มาหน่อย เดี๋ยวก็ โอเค เรียบร้อยครับ โอ้ย เจ็บ เอาของก่อน In space, use the galaxy map to locate resonant worlds แล้วก็ให้เก็บRadiant Shard โอเค ไปครับ ขุดเข้าไปดีนะครับ ขุดแรงขึ้นนะตอนนี้ ผมมองไม่เห็นเลยดิ ขาจั๊วะนะครับ ไม่เห็นพื้นได้แล้วเดี๋ยวลงจอดนะครับ หรือเป็นน้ำวะ ไม่น่าใช่ครับ มันขาวเลยขนาดนั้นนะ ขาวมาก <laughs> ขาวมากนะครับ โอเค เออ สองอัน ไปแล้ว คนนู้นน่าจะใช่ครับ ได้อยู่ โอเค เหนื่อยวะ <laughs> เรียกมา ไปครับ รับ ปึ๊บ ต่อไป Visit all the moon of a gas giant นะครับ โอเค ถ้าจะไม่ผิด มันก็มีระบบหนึ่งที่เราเคยไปเลยครับ Giant Gas โคตรเหนื่อยเลยวะเฮียแล้วกูกลับไปกลับมาเนี่ยไอสัตว์ ขอทีเถอะวะ Giant Gas ครับ ถ้าใกล้ๆไม่มีก็นึกไงใกล้ๆครับได้อยู่ไป ว้า โคตรเหนื่อย อ่ะ <coughs> มี5นะครับ มี ดวงจันทร์5ดวงนะครับสำหรับ Giant Gas Visit ก็คืออะไร1เฮ้ยมีตัวเลขบอกด้วยดิเฮ้ยเจ๋งอ่ะเอาไปดิปะ เฮ้ยโอ้โหแล้ว ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็จะเป็น ที่นะครับขั้นตอนสุดท้ายในการ ทำยานเอเลี่ยนนะครับ ที่ผมเคยทำแล้วนะครับ สามารถไปดูได้นะคลิปเก่า เอเลี่ยนนะครับ น่าจะใช่นะเอาเท้าแตะพื้นนะครับ อ่ะ1นะครับเรียบร้อยนะครับ ขึ้นได้ เรียบร้อยครับ โอเค3แล้วครับ อีก2แต่เนี่ยต้องจำชื่อแล้วแหละ โอเค อีก1ครับ เสร็จแล้ว เรียบร้อยนะครับผม Lunar Cluster นะครับ รับของครับ Rocket นะครับ น่าจะใช้ละ เต็มนะครับตอนนี้ ใช้ก็ได้ <laughs> ไหนๆก็มาให้แล้วใช้ก็ได้นะครับ Jump System นะครับ อันนี้ไม่เอา ไม่เอา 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 มันจะกระโดดแล้วก็แบบ ไม่เอาดีกว่า ครับ เก็บไว้เลยครับ ไอ้ Jump System เนี่ย โอเค สุดท้ายนะครับ Space Walk into a Black Hole นะครับ ก็อันนี้ไม่ยากครับ No time for question ง่ายๆ อันนี้คือก็ต้อง มันมีระบบ บอกอยู่นะว่า ระบบไหนมีหลุมดำนะครับ เปิดให้ดูเลย ปึ๊บ นี่ครับ มันจะเป็นรูปอย่างนี้ขึ้นมานะ รูปเนี่ย สี ม่วงๆครับ เป็นวงเกลียวๆอย่างนี้ก็คือ ในระบบเนี้ยมันจะมีหลุมดำอยู่นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องไปนะครับ โดยการจัมป์1 2จัมป์ทั้งหมด3ครั้งครับ คือของกูไม่พอแน่เลย โอเคถึงแล้วครับ แล้วก็ แค่นี้ครับ แล้วก็บินเข้า Space Station ทำไปเล่นนะ เอาดีๆ เนี่ยมันบอกให้ leave the ship and step into space นะครับ แล้วไงต่ออ่ะ กูต้องเข้าไปจริงเหรอ คือมันบอกว่า approach ใช่ไหม approach the black hole นะครับ ก็คือเข้าไปใช่ไหม เข้าใกล้หลุมดำเหรอ นี่ถ้ากูโดนดูดเข้าไปคือจบเลยนะ จริงเหรอ เอาเดี๋ยวไป เฮียมันเป็น quest ที่แบบ แปลกดีเหมือนกันนะ จริงเหรอ ไปเลยดังนั้นอ่ะ เพราะมันเรียกยานได้ไงใช่ปะ เฮียแปลกว่ะ จริงเหรอ นี่ตื่นเต้นว่ะ ไปแล้ว จริงๆถ้าเป็นถ้า เนาะด้วยความที่ มนุษย์ยังไม่เคยเข้าไปในหลุมดำครับ มันก็อาจจะตีความได้หลายแบบ ใช่ไหม เสร็จปะเสร็จแล้วครับ โอเค แล้วก็เรียกยานมา ครับ อุ้ย คือ ถ้าตามหลักจริงๆแล้วนะ ถ้าที่เราศึกษาหลุมดำมานะครับ ก็คือคน เราเนี่ยจะถูกดึงยืดเป็นสปาเกตตี้นะครับ เหมือนกับแสงที่มันแบบโดนดึงเข้าไปในหลุมดำนะครับ ที่เราเห็นในหนังเรื่อง Interstellar นั่นแหละนะครับ โอเค แปลกดีเหมือนกัน แปลกดีเหมือนกัน แต่นี่คือเนาะด้วยความที่ เรายังไม่เคยเข้าไปในหลุมดำนะครับ หรือไม่เคยเข้าใกล้แม้แต่นิดเนาะ ดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่า จริงๆแล้ว เราสามารถเข้าไปได้ไหมนะครับ ตัวเกมก็อาจจะสื่อถึงแบบ ด้วยความที่ เรายังไม่รู้ใช่ไหม เรายังไม่รู้นะครับ ซึ่งมันเป็นแค่ทฤษฎีอะที่เรารู้มานะครับ มันเป็นแค่ทฤษฎี ตัวเกมก็เลยอาจจะ แค่อยากจะแบบสื่อออกมา ในแบบของ เขานะครับ ของผู้เขียน หรือผู้พัฒนานั่นเอง ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ที่เขาจะทำแบบนี้นะครับ โอเค ตื่นเต้นนะ ไหมตื่นเต้นไหมตัวละครได้เข้าหลุมดำ นะครับ โอเค ก็หมดละนะครับ โอเคหมดแล้วเนาะ โอเค งั้นขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับปิดคลิปตรงนี้ก่อน เดี๋ยว คลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวต้อง อย่างที่ quest บอกก็คือ use a teleporter to return to the expedition นะครับ เนาะ ก็อยู่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าวาร์ปข้างในนู้นเอานะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเราอยู่ไหนไม่รู้นะครับ ของระบบ จักรวาลนะครับ อยู่ตรงส่วนไหนไม่รู้แหละ ต้องใช้วาร์ปเอานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเนาะแล้วไว้เจอกันใหม่เพจที่ 5 นะครับผม สวัสดีครับ